สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับ พี พี และตลาดนัดออนไลน์ Style GSB ค่ะ และที่เห็นด้านหลังเราตอนนี้นะคะ กับบรรยากาศของท้องทุ่งนาเขียวขจีและน้องควายสุดน่ารักนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนหลีกหนีความวุ่นวายจากในเมืองนะคะ มาให้ธรรมชาติบำบัดกันที่หนองหินโฮมสเตย์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนั่นเองค่ะ ซึ่งมาที่นี่นะคะ ทุกคนจะได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนบ้านๆนั่นเองค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะสนุกสนานแค่ไหน ถ้าอย่างนั้นตามไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่หนองหินโฮมสเตย์ค่ะ วันนี้อยู่กับพี่เปียนะคะ ประธานกลุ่มแล้วก็เป็นคนริเริ่มทำการท่องเที่ยวของชุมชนที่นี่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เปีย
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่เปียคะก่อนอื่นเลยอยากถามพี่เปียหน่อย เพราะว่าพี่เปียเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไปใช้ชีวิตในเมืองใช่ไหมคะ เลยอยากถามพี่เปียว่าก่อนที่จะมาทำการท่องเที่ยวชุมชนที่เนี่ยคิดอะไรอยู่ตอนนั้นถึงหันหลังให้กับชีวิตในเมืองแล้วก็กลับบ้านเกิดอะค่ะ
จริงๆแล้วที่ได้หันกลับมาบ้านเกิดนี่ค่ะก็เป็นความจำเป็นที่เราเป็นคนอีสานแล้วก็เป็นลูกสาวคนเล็กค่ะพอลูกสาวคนเล็กก็คือเนื่องด้วยพ่อกับแม่แก่ชราลงเราก็เลยต้องได้กลับมาอยู่บ้านเกิดตัวเองเพื่อที่จะมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่หมู่บ้านค่ะก็พอได้กลับมาหมู่บ้านมันก็เลยทำให้เราอ่าคิดที่อยากจะพัฒนาชีวิตขึ้นเราก่อนกับพัฒนาชีวิตของครอบครัวของเราอะนะคะนั่นแหละค่ะ
ค่ะ แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่กลับมาบ้านเกิดอะค่ะ เรากลับมาพัฒนาอะไรให้ผืนแผ่นดินที่บ้านของเราบ้างคะพี่เปีย
ค่ะสิ่งแรกที่ได้พัฒนาคือพัฒนาของครอบครัวตัวเองค่ะพอเราพัฒนาครอบครัวของเราแล้วเราอยากจะพัฒนาไปสู่ชุมชนของเราก็คือบ้านเกิดของเรานี่ค่ะคือบ้านหินนี่แหละค่ะเพื่อที่จะให้บ้านหินของเราเนี่ยเป็นอ่าเป็นการทำท่องเที่ยวที่สามารถอ่า ทำการท่องเที่ยวแล้วทำให้ที่อื่นหรือคนในชุมชนหรือว่าคนที่จังหวัดอื่นได้รู้ว่าบ้านหินเราก็มีการทำท่องเที่ยวในสไตล์ของวิถีบ้านเราเหมือนกันค่ะ
ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นที่เราไปชักชวนคนในชุมชนนะคะ ให้มามีรายได้มาสร้างรายได้ในการทำชุมชนท่องเที่ยวของเราอะเริ่มต้นได้ยังไงคะพี่เปีย
ค่ะแรกๆเลยเราจริงๆแล้วเราก็ มาดูของอ่าชุมชนก่อนมาดูของคุณแม่ก่อนก็คืออ่าอาชีพของเราคืออาชีพหลักก็คืออาชีพทำนาเราก็เลยอยากที่จะทำอาชีพเสริมอ่าก็เลยมองเห็นว่าการทำท่องเที่ยวเนี่ยมันก็คือการสร้างรายได้อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้รายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะก็เลยการ จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วค่ะก็เรียกคุณคนในชุมชนแล้วก็ แม่ๆที่อยู่ในชุมชนค่ะเข้ามาจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจด้วยกันก็เพื่อที่จะผลักดัน กลุ่มโฮมสเตย์ของเราหรือบ้านหนองหินท่องเที่ยวของเราเนี่ยค่ะให้มันพัฒนาและต่อยอดไปถึงการทำสร้างรายได้ให้เป็นหลักขึ้นมาค่ะ
ค่ะซึ่งต้องบอกว่าจุดเด่นหรือว่าเป็นจุดขายของการท่องเที่ยวของชุมชนที่นี่นะคะก็คือการขายความเป็นวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงกับเส้นทางการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกว่าแต่ละสถานที่แต่ละเรื่องราวแต่ละกิจกรรมมี story ทั้งหมดเลยนะคะถ้าอย่างนั้นให้พี่เปียช่วยเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าค่ะว่าแต่ละสถานที่ในเส้นทางการท่องเที่ยวของเราอะค่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะก็กิจกรรมของชุมชนบ้านหนองหินของเรานะคะก็คือตั้งแต่เรื่องของการเล่าเรื่องของในชุมชนของเราค่ะตั้งแต่จุดแรกมาที่ได้ทำกิจกรรมก็คืออ่าที่วัดบ้านหนองหินของเรานะคะก็มีสถูปหลวงปู่เพียรก็คืออ่าท่านอ่าหลวงปู่เพียรเนี่ยค่ะจริงๆก็คืออ่าท่านอธิ ท่านอ่าอธิการอติภาโสค่ะอ่าชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือหลวงปู่เพียรค่ะตอนนี้เรามีการสร้างสถูปหลวงปู่เพียรที่จำอยู่ที่บ้านบ้านหนองหินค่ะแต่ความเชื่อของชุมชนของเราเนี่ยค่ะยังท่านเป็นอ่าเจ้าอ่าเจ้าคณะตำบลองค์แรกที่กว่าร้อยกว่าปีค่ะที่อยู่ในชุมชนค่ะแล้วทีนี้ชุมชนของเรานี่ค่ะมีความเชื่ออ่ายึดถือแล้วก็ อ่าเชื่อมั่นว่าท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็ทำให้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวให้กับชุมชนค่ะเป็นกิจกรรมตรงนั้นค่ะ ทุกคนที่เข้ามาเที่ยวชุมชนก็คือมีการไปไหว้สักการะคือจุดแรกค่ะตรงนี้ก็ในส่วนของจุดที่สองค่ะแล้วก็ยังเชื่อมไปถึงในเรื่องของ ความเป็นมาของชุมชนบ้านหินที่ว่าชุมชนบ้านหินนะคะเรามีประเพณีและวัฒนธรรมที่โดดเด่นในเรื่องของ ประเพณีที่สิบสองคลองสิบสี่ค่ะก็จะมีน้องๆ กลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านที่ค่ะมีตั้งแต่ในเรื่องของคณะนางรำค่ะแล้วก็คณะกลองยาวค่ะที่จะมา สื่อสารหรือว่าเป็นการทำให้คนได้รู้ว่าวิถีของเรานะคะด้วยความที่คนวิถีคนอีสานบ้านเราเนี่ยค่ะมีความเป็น มีความนันทนาการสูงค่ะแล้วก็มีการถ่ายทอด อ่า ออกมาจากเพลงค่ะเพราะว่ามีการ เขียนเรื่องราวของเรื่องเล่าของชุมชนนะคะของชุมชนของเราเนี่ยค่ะไม่ได้เล่าเรื่องแค่เป็นเสียงเพลงค่ะอ่าเพลงของเราเนี่ยที่ได้รำเนี่ยค่ะหรือเป็นคณะต้อนรับเนี่ยค่ะของเป็นกลุ่มน้องเยาวชนก็จะเป็นรำในเรื่องของหนองหินซิตี้ค่ะแล้วก็หนองหินตักศิลาค่ะเนื่องด้วยอาชีพหลักของเราก็คืออาชีพทำนาค่ะพออาชีพทำนาเสร็จแล้วก็มีกลุ่มวิสาหกิจที่เป็นกลุ่มหลักก็คือเป็นข้าวกลุ่มปลอดสารพิษค่ะอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะต้อง present เพราะว่าเป็นสินค้าโอท็อปแล้วก็เป็นอาชีพหลักหรือเป็นพืชหลักของคนในชุมชนที่จะสร้างรายได้เพราะว่าเราเป็นชาวนาชาวนาสมัยใหม่คนรุ่นใหม่ต้อง ผลิตผลิตได้ขายเองได้แล้วก็แปรรูปได้แล้วก็ทำการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวเป็นหัวใจหลักในเรื่องของการขายของด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือเป็นกิจกรรมที่ไปที่วัดป่าบ้านหนองหินค่ะเราก็มีการไปทำสังฆทานต้นไม้ค่ะทำสังฆทานต้นไม้เนี่ยค่ะเพื่อที่จะ ในเรื่องของกิจกรรมการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะเนื่องด้วยว่าการท่องเที่ยวมันมีในรูปแบบใหม่ๆหลายๆอย่างเราก็พยายามที่จะคิดกิจกรรมที่จะให้นักนักท่องเที่ยวกับ เจ้าบ้านโฮมสเตย์นะคะได้ทำกิจกรรมร่วมกันก็คือการทำสังฆทานต้นไม้ค่ะก็มีการไปทำสังฆทานทำได้บุญพร้อมแล้วก็ได้ปลูกต้นไม้ในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่อีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือก็คือกิจกรรมที่เป็นของกลุ่มทอผ้าค่ะที่เราได้นำผ้าฝ้ายทอมือของกลุ่มทอผ้าของเราเนี่ยผ้าฝ้ายทอมือที่นี่ที่นี่จะมีงานหัตถกรรมก็คืออยู่สองอย่างก็คือ อ่าผ้าฝ้ายและก็ผ้าไหมค่ะแต่เนื่องด้วยเนื่องด้วยว่า ความเป็นไปเป็นมาของทำไมถึงชื่อว่าเป็นบ้านหนองหินเพราะหนองหินเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มีหินอยู่ใต้หมู่บ้านค่ะก็มีหินเยอะค่ะแล้วก็มีน้ำใสสะอาดตลอดปีนำผ้าฝ้ายนี่แหละค่ะแล้วก็นำหินที่อยู่ใต้ดินบ้านเราเนี่ยค่ะขึ้นมาเป็นการกิจกรรมเวิร์กช็อปการทำมัดย้อมด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากที่เราจะได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชนผ่านกิจกรรมแล้วนะคะ ในเรื่องของวิถีชีวิตในการทำอาหารในการไปหาผักหาปลา นักท่องเที่ยวก็สามารถทำร่วมกับชุมชนด้วยได้ใช่ไหมคะ
กิจกรรมที่เราจะพาทำก็คือเป็นกิจกรรมทำมาหากินกิจกรรมทำมาหากินนะคะก็ขึ้นอยู่กับเจ้าบ้านหรือแม่ฮักอย่างเปียเป็นแม่ฮักที่อยู่ที่นี่ก็จะพา นักท่องเที่ยวที่มาพักกับเราแล้วก็พาเขาไปทำกิจกรรมที่มีอยู่ในพื้นที่อย่างเช่นการ หาปลาค่ะการหว่านแหค่ะเป็นกิจกรรมทำมาหากินที่แล้วแต่บ้านโฮมสเตย์แต่ละหลังจะพาไป present ค่ะแล้วก็อาจจะมีการไปเก็บผักมาทำอาหารร่วมกันอันนี้คือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวและก็เจ้าบ้านอย่างเราที่จะสามารถ อยู่ด้วยกันได้แล้วก็ถ่ายทอดวิถีอีสานของเราให้กับนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างต่างแดนได้ค่ะ
ค่ะ แต่ต้องบอกว่าถึงจะเป็นการท่องเที่ยวแบบบ้านๆนะคะ แต่จะได้รับประสบการณ์ที่ดีกลับไปแน่นอนนะคะ เพราะการท่องเที่ยวของที่นี่ได้รับการพัฒนาและยกระดับการท่องเที่ยว โดยธนาคารออมสินในหลายๆโครงการหลายๆกิจกรรมเลย เราเข้ามาทำอะไรให้ที่นี่บ้างคะพี่เปีย
ค่ะก็อย่างแรกเลยของโครงการออมสินยุวพัฒน์คนรักถิ่นแล้วก็ทั้งธนาธนาคารออมสินค่ะก็มาช่วยอย่างแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินนะคะ ที่มาช่วย ในเรื่องของการยกระดับค่ะ ให้องค์ความรู้ยกระดับและพัฒนาศักยภาพของเราทำไมต้องยกระดับพัฒนาศักยภาพของเราเพราะว่าการทำท่องเที่ยวหรือการทำโฮมสเตย์อย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ที่ต้องให้นักท่องเที่ยวได้ใช้หรือได้ ให้ทำให้เขาได้สะดวกสบาย อันนี้คือสิ่งที่ธนาคารออมสินมาช่วยของเราค่ะ ในส่วนของอ่าแล้วก็ยังมีในเรื่องของโครงการออมสินยุวพัฒน์คนรักถิ่นก็ต้องขอขอขอบคุณอีกโครงการดีๆที่ อ่ามาช่วยให้เราตั้งแต่ในเรื่องขององค์ความรู้ที่บริหารวิชาการต่างๆ มาสร้างให้เราสามารถเป็นคนที่กล้ากล้าที่จะทำคิดแนวคิดของเราคิดคอนเทนต์ของเราตั้งแต่ในเรื่องของการออกแบบโลโก้ของบ้านหนองหินโฮมสเตย์ตั้งแต่การออกแบบว่ากิจกรรมที่เราจะทำแต่ในในแต่ฤดูกาลเพราะว่าหนองหินของเรามีตั้งแต่ประเพณีที่สิบสองคองสิบสี่หรือว่าในแต่ละเดือนในแต่ละบุญประเพณีเราต้องทำกิจกรรมยังไงบ้างก็น้องๆทางออมสินยุวพัฒน์คนรักถิ่นก็จะมาช่วยให้ทางกลุ่มเราได้มีศักยภาพในการที่จะทำการท่องเที่ยวให้แบบ ท่องเที่ยวแบบบ้านๆแต่บริการแบบมืออาชีพอันนี้ก็คือทางธนาคารออมสินและก็ทาง โครงการออมสินยุวพัฒน์คนรักถิ่นที่มาช่วยกับกลุ่มบ้านหนองหินโฮมสเตย์วิถีเกษตรอินทรีย์ของเราค่ะ
เอาละค่ะ ดูมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะมาสัมผัสวิถีชีวิตของคนบ้านๆที่บ้านหนองหินกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ให้พี่เปียเชิญชวนคนที่ดูอยู่ แล้วรวมไปถึงฝากช่องทางการติดต่อสอบถามข้อมูลนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ บ้านหนองหินของเราค่ะมีวิถีชีวิตที่โดดเด่นมีวัฒนธรรมที่สวยงามแล้วก็มี สิ่งหลายๆอย่างที่อยากจะให้คนที่อยู่ต่างจังหวัดคนที่อยู่ชุมชนอื่นได้เข้ามาเที่ยวได้เข้ามาร่วม ต้องมาเที่ยวต้องมาสัมผัสกับวิถีชนบทจริงๆถ้าคุณได้มาท่องเที่ยวที่บ้านหนองหินก็จะได้สัมผัสวิถีที่เป็นชนบท ได้ทำกับข้าวร่วมกันได้ทำกิจกรรมร่วมกันอันนั้นคือสิ่งที่เราที่อยากจะ ทำให้คนอื่น ได้รู้จักว่าบ้านหนองหินของเรามีดีแล้วก็มีความสุข อยู่สุขแบบ สุขสบายสุขใจอิ่มใจก็ขอเชิญชวนค่ะขอประชาสัมพันธ์ค่ะถ้าอยากจะมาท่องเที่ยวที่บ้านหนองหินโฮมสเตย์วิถีเกษตรอินทรีย์ของเราก็สามารถเข้าไปในที่ Facebook Page บ้านหนองหินโฮมสเตย์วิถีเกษตรอินทรีย์ค่ะแล้วก็ยังมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือ อ่า Facebook Page ชุมชนบ้านหนองหินโอท็อปนวัตวิถีจังหวัดมหาสารคามค่ะติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด เก้า แปด เจ็ด เก้า ห้า ค่ะก็เป็นผู้นำเที่ยวชุมชนด้วยนะคะก็วันนี้ก็ อยากจะพูด ให้ทุกคนได้เห็นว่า หนองหินของเราก็ท่องเที่ยวแบบบ้านๆบริการแบบมืออาชีพแล้วก็ท่องเที่ยวหนองหินฟินทุกฤดูกาลค่ะ
ท่ามกลางโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วนะคะ บางทีการได้มาหยุดพักกับธรรมชาตินะคะ ได้มานั่งมองท้องฟ้า นั่งมองทุ่งนา ก็เป็นการฮีลใจอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่เปียมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเรานั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาดีๆของเราหมดลงแล้วค่ะ กลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพจตลาดนัดออนไลน์ Style GSB กันด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ กระผมนายสมควรพลเยี่ยม ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขามหาสารคาม ธนาคารออมสินภาค สิบเอ็ด วันนี้ได้เข้ามาพัฒนายกระดับชุมชนบ้านหนองหิน ให้เป็นชุมชนท่องเที่ยว พัฒนากลุ่มโฮมสเตย์ และได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ภายใต้โครงการออมสินโยพัฒน์รักถิ่น เพื่อพัฒนาชุมชนบ้านหนองหิน สู่มาตรฐานอย่างยั่งยืน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม